ไม่กี่วันก่อนที่เราจะประชุมสภา มีหลายคนครับเป็นนักกิจกรรมบ้าง เป็นนักต่อสู้บ้าง หลายท่านอาจจะรู้จักในชื่อจานิวชื่อเอกชัย ชื่อฟอร์ด ไม่เป็นไรครับ บางคนไม่รู้จักไม่เป็นไรสามารถเปิด Google อ่านได้ แต่ที่ผมกำลังจะเรียนให้ท่านได้ทราบก็คือว่า บุคคลเหล่านี้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่รู้ไหมครับภายใต้รัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ถือครองอำนาจมาหลายปี เรากลับพบว่ามีการลอบประทุษร้ายบุคคลเหล่านี้ การประทุษร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ มีการตระเตรียมวางแผนเป็นอย่างดี กระทำต่อเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง หลายครั้ง ซึ่งเราก็ต่างก็รู้อยู่ว่า ผลที่เป็นคุณย่อมเกิดขึ้นต่อคสช.เพราะกระทำต่อคนที่ เห็นต่างคสช.
ครับมีท่านประท้วงครับเชิญ ครับท่านรังสิมันต์ โรม เชิญครับ
กราบสวัสดีท่านประธาน กระผม รังสิมันต์ โรม เป็นผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่ และในขณะเดียวกันก็เป็นสมาชิก รัฐสภา กว่าจะได้พูดครับถูกข้ามไป3ครั้งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ผมจำเป็นจะต้องแถลงก่อนนะครับว่าผมและพรรคอนาคตใหม่ เรามีความยินดีที่จะเสนอคุณธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรี คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามที่กฎหมายกำหนด มีบางท่านครับ ได้กล่าวในทำนองว่า คุณธนาธร อาจจะมีคุณสมบัติต้องห้ามบางอย่างหรือเปล่า ที่ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ เข้ามายังสภาได้ ท่านประธานครับ เพื่อตอบคำถามนี้ ผมขอเรียนตามตรงว่าไม่ต้องห่วงว่าคุณธนาธรจะไม่เข้าสภาหากได้เป็นนายกรัฐมนตรี ห่วงคุณประยุทธ์เถอะครับ ถ้าหากได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเข้ามายังสภาเพื่อให้เราอภิปรายหรือไม่ ในประเด็นเรื่องของหุ้น ที่ท่านสมาชิกบางท่านตั้งประเด็นว่าอาจจะมีคุณสมบัติ ที่ไม่สามารถดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั้น มีประเด็นอย่างนี้ครับ ข้อแรก ผมคงต้องเรียนชี้แจงว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ทำการโอนหุ้น เมื่อวันที่ 8 มกราคมเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ มีสื่อบางสำนัก ได้ มีความสงสัยว่าการโอนหุ้นนั้น อาจจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 มีนาคม ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจะทำให้การเป็นสสสถานะการเป็นสส อาจจะเสียไป จึงมีการร้อง ไปยังกกต.แล้วกกต.ก็ได้ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆท่านได้ทราบอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม สมมุตินะครับท่านประธาน ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าคุณธนาธรมีคุณสมบัติ ไม่สามารถเป็นสสได้ ต้องย้ำชัดๆว่าแม้ว่าจะไม่สามารถเป็นสสได้ แต่ณวันนี้วันที่ 5 มิถุนา หุ้นได้โอนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นวันที่ 8 หรือ 21 มีนาคม คุณธนาธรสามารถดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามใดๆเลย ท่านประธานครับ ถึงตรงนี้ เราจะพบว่า คุณธนาธรไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญ แต่ในทางกลับกันครับ คุณประยุทธ์ จันทร์โอชา กลับมีข้อสงสัยหลายอย่าง ที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปจำนวนมากมายหลายเรื่อง นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะเข้าใจผิด ในทำนองว่า ในเรื่องของการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น บางท่านได้กล่าวว่า กกต.ได้รับรองแล้วได้วินิจฉัยในประเด็นนี้แล้ว ผมคงต้องขอเรียนอนุญาตท่านประธานว่าไม่เป็นความจริง เพราะอันที่จริงแล้ว รองเลขาธิการของกกต.นะครับได้ยืนยันนะครับในสื่อหลายสำนักว่า กกต.ไม่ได้วินิจฉัย เป็นหน้าที่ของรัฐสภา ที่จะต้องเป็นผู้วินิจฉัยตรงนี้ ดังนั้นนะครับ ผมคิดว่าโดยเนื้อหาสาระ สภาจะวินิจฉัยหรือไม่วินิจฉัยอย่างไรเสียเป็นอำนาจของรัฐสภา ซึ่ง สภาไม่สามารถ ให้บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีขัดต่อกฎหมายขัดต่อคุณสมบัติที่มีคุณสมบัติต้องห้ามได้ จบไปประเด็นที่1นะครับท่านประธาน ประเด็นถัดไป มีเพื่อนสมาชิกบางท่าน ได้กล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะท่านประยุทธ์อนุญาต ท่านประธานครับ การกล่าวอ้างเช่นนี้เป็นเรื่องที่ผิด และผิดบาป เพราะในความเป็นจริงการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นจากการที่มีประชาชน ออกไปเสียสละ ต่อสู้เพื่อให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ มีคดีถึง4คดี ที่ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมา ผมกำลังจะบอกกับท่านประธานว่า มันเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของท่านประยุทธ์อย่างไร การที่ผมนายรังสิมันต์ โรมคนนี้มี4คดี ประชาชนนับร้อยถูกดำเนินคดีเพียงเพราะว่าต้องการเห็นการเลือกตั้ง หมายความว่าท่านประยุทธ์นั้นไม่มีหัวจิตหัวใจที่จะทำลงและรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย อันเป็นหลักการตาม ประมวลตามจริยธรรมนะครับที่เอามาบังคับใช้กับคณะรัฐมนตรีด้วย นะครับ มากไปกว่านั้นครับท่านประธาน แม้กระทั่งการลงประชามติ ที่บางคนก็บอกว่าการประชามติครั้งนี้มาจากประชาชน แต่ขอโทษเถอะครับ ผมถูกส่งตัว ให้ไปขึ้นศาลทหารไปนอนเล่นอยู่ในเรือนจำอยู่ 12-13 วัน แบบนี้ผมไม่คิดว่า กระบวนการและวิถีทางที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสอดคล้องและมี ความพยายามในการรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันเป็นไปตามข้อที่ 5 ของมาตรฐานจริยธรรม ท่านประธานครับ ระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ถึงที่สุดแล้วประชาชนจะต้องเป็นเจ้าของอำนาจ หมายความว่าสิทธิเสรีภาพจะต้องถูกรับรองเอาไว้ ประชาชนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ในการที่จะชุมนุมในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ ผู้นำหรือรัฐบาลได้ แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ ในความเป็นจริงแล้ว เรากลับพบว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ใช้อำนาจที่ตัวเองมี ทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนตรงนี้เสียสิ้น ถ้าท่านประธานไม่เชื่อ ผมคงต้องบอกว่าท่านประธานสามารถลองชู3นิ้วต่อหน้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้ครับ แล้วท่านประธานจะพบเลยว่าอำนาจตามความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร นับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 จนถึงปัจจุบันวันที่ 5 มิถุนายนแห่งนี้ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังคงมีอำนาจเต็ม อำนาจนี้สามารถสั่งจับกุมเราอย่างไรก็ได้อำนาจนี้สามารถทำลายหลักการประชาธิปไตยอย่างไรก็ได้ คุณสมบัติของผู้ที่กำลังจะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นนี้ กระผมและพรรคอนาคตใหม่ คงไม่สามารถเรียกได้ว่า มีคุณสมบัติที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ มากไปกว่านั้น ไม่กี่วันก่อนที่เราจะประชุมสภา มีหลายคนครับเป็นนักกิจกรรมบ้าง เป็นนักต่อสู้บ้าง หลายท่านอาจจะรู้จักในชื่อจานิวชื่อเอกชัย ชื่อฟอร์ด ไม่เป็นไรครับ บางคนไม่รู้จักไม่เป็นไรสามารถเปิด Google อ่านได้ แต่ที่ผมกำลังจะเรียนให้ท่านได้ทราบก็คือว่า บุคคลเหล่านี้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่รู้ไหมครับภายใต้รัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ถือครองอำนาจมาหลายปี เรากลับพบว่ามีการลอบประทุษร้ายบุคคลเหล่านี้ การประทุษร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ มีการตระเตรียมวางแผนเป็นอย่างดี กระทำต่อเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง หลายครั้ง ซึ่งเราก็ต่างก็รู้อยู่ว่า ผลที่เป็นคุณย่อมเกิดขึ้นต่อคสช.เพราะกระทำต่อคนที่ เห็นต่างคสช.
ครับมีท่านประท้วงครับเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสิริพงษ์รัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตหนองจอกกทมในฐานะประธาน สมาชิกรัฐสภา ครับขอประท้วงท่านที่กำลังอภิปรายอยู่นะครับ ข้อที่ 43 นอกประเด็นในเรื่องจานิวนะครับที่กำลังจะเชื่อม มาให้นายกประยุทธ์กำลังจะเสียหายครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอให้ท่านสรุปนะฮะคือกำลังหมายความว่าท่านกำลังนำเรื่องของท่านที่
ครับ ผมกำลังจะเรียนอย่างนี้ครับท่านประธาน
เอาจะได้ไม่ต้องโต้เถียงกันมากเพราะว่า
มาตรา 160นะครับในเรื่องของจริยธรรมนะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องนี้เป็นคุณสมบัติแน่นอนนะครับซึ่งจริยธรรมตรงนี้เกี่ยวพันกับมาตรฐานจริยธรรมข้อที่5นะครับซึ่งต้องถูกบังคับใช้
ครับ ครับก็สรุปได้เมื่อกี้ฟังได้ก็เกี่ยวกับจริยธรรมแต่ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท่านไปแก้
ดังนั้น ประเด็นของผม
ดำเนินการแก้ไขได้ตามกระบวนการยุติธรรม
ครับท่านประธานครับผมยินดีพยายามสรุปให้นะครับ
นะครับ ครับขอสรุปสักหนึ่งนาทีนะครับ
ประเด็นของผมก็คือว่า 5 ปีที่ผ่านมาภายใต้ระบอบของคุณประยุทธ์ จันทร์โอชา การไม่เคารพต่อหลักการประชาธิปไตย การปิดปากประชาชน เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ท่านประธานครับ มากไปกว่านั้น สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ หากเรามองไปข้างๆเราจะพบว่ารัฐบาลของคุณประยุทธ์ จันทร์โอชานอกจาก ทำลายระบอบประชาธิปไตยแล้ว ยังได้มีการเตรียมการนะครับ
ก็บอกแล้วว่าเราไม่เพิ่ม
สร้างสวขึ้นมา ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าสวนี่มาจากใคร
บอกถึงธีรยุคยังไม่เพิ่ม
ใครเป็นประธานในการสรรหา ท่านสมาชิกบางคนได้อภิปรายไปด้วยซ้ำว่าสวก็มาจากคสช.ในแง่นี้ครับท่านประธาน ผมมีความสงสัยอย่างยิ่ง ว่าตกลงแล้วสวนะครับ จะสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างอิสระได้หรือไม่ ซึ่งหากไม่ได้ ก็หมายความว่าสว กำลังกระทำการที่ผิดต่อมาตรา 113 ตามรัฐธรรมนูญ
ประเด็นนี้รู้สึกท่วงพูดกันบ่อยแล้วนะครับ
ประเด็นของผมจะสรุปแล้วครับท่านประธาน
นะ ครับ
ประเด็นของผมก็คือว่าสิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นคือ คุณประยุทธ์ไม่ใช่แค่เพียงไม่เคารพต่อหลักการประชาธิปไตยไม่ใช่แค่เพียงเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยแต่คุณประยุทธ์ยืนอยู่ตรงข้ามประชาธิปไตยและกำลังสานต่ออำนาจเผด็จการที่จะสืบต่อไปด้วยสวเป็นหนึ่งในนั้นของการสืบทอดอำนาจครับขอบคุณครับ